ขึ้นลำง่ายนะครับของช่างทินนะครับ ขึ้นลำง่ายครับ นะครับ ขึ้นลำง่ายๆเลย งานสวยๆเนียนๆให้ดูกัน
ลมอยู่ที่ เต็มนะครับ ลมเต็มนะครับ ตรงนี้จะเป็นที่ ป้อนลูกนะครับ แผ่นเลส
ครับ
เบอร์สอง
มีแม่เหล็กนะครับ
ทดสอบ ทดสอบจริงนะครับ ข้างในจะเป็นเกลียวทองเหลืองสิบสองเกลียวนะครับดันแกนป้อนลูกเข้าไปให้สุดนะครับมีโอลิงข้างในครับลมไม่รั่วนะครับ เล็งเลยครับ
สวัสดี ลูกค้าใหม่กับลูกค้าเก่านะครับ ก็ หลังจากห่างหายกันไปนาน วันนี้ช่างทินมาถ่ายคลิปให้ดูแล้วนะครับ ก็ลูกค้าร้องขอมาว่า ช่างทินทำไมไม่เห็นถ่ายลง นานเป็นปีแล้วยังทำอยู่ไหม ก็ยังทำอยู่นะครับ แค่ช่างไม่มีเวลาถ่ายนะครับ ก็ทำงานตลอดนะครับ ไม่มีเวลาว่างถ่ายเลยนะครับ ก็วันนี้ก็ พอดี จะเป็น ชุดส่งลูกค้าหมดเลยนะครับพวกนี้ ก็แวะมาถ่ายให้นะครับ ก็จะเป็นเบอร์สอง งานช่างทินนะครับเบอร์สอง จะเป็นลำยาวเจ็ดสิบเซนนะครับตัวเบอร์สอง ลำสแตนเลส จะเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นสีสแตนเลสแบบนี้เลย ส่วนลำเหล็ก เบอร์สองก็ จะเป็นแบบนี้นะครับ พ่นสีดำนะครับ อย่างดีไปให้นะครับเป็นสีอะคริลิกนะครับ ตอนนี้ ลำยาวจะเป็นแปดมิล ทรงสตีเฟนนะครับมีแก้ม จะเป็นลำสแตนเลสนะครับ ถ่ายคนเดียวนะครับ ขออภัยในความไม่สะดวก ช่างเติมลมไปให้แล้วนะครับนี่นะครับประมาณนี้นะครับ แต่ว่าก็มีคู่มือแถมไปให้อยู่นะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อไป ไม่รู้ว่าเติมลมถึงไหนใช้งานยังไงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลูกเบอร์สองนะครับมีแถมไปให้นะครับ แถมไปให้ห้าสิบนัดนะครับ แล้วก็ตัวแปดมิลก็แถมเหมือนกันนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นชุดยิงเปล่านะครับ สำหรับใครสนใจก็ ซื้อไปใส่ท้ายได้เลยครับชอบท้ายแบบไหนก็ เซาะร่องทำเอาเลยครับสำหรับ ใครที่มีงบประหยัดนะครับ สามพันหกร้อย บาท รวมส่งเก็บปลายทางครับ รวมส่งเก็บปลายทางนะครับค่าขนส่งช่างทินออกให้นะครับ สามพันหกร้อย บาทนะครับชุดยิงเปล่าแปดมิลลำเหล็กครับ ถ้าเป็นลำสแตนเลสก็เพิ่มอีกสามร้อยครับเป็น เท่าไหร่อ่ะ สามพันหกร้อย บวกสามร้อยเป็น สามพันเก้าร้อย ครับ ตัวนี้นะครับ ก็พร้อมใช้งานนะครับแค่ไปใส่ท้ายนะครับ ช่างมีน็อตใต้ถังไปให้นะครับเอาไปก็เจาะร่องแล้วก็ขันยึดได้เลย ส่วนตัว เบอร์สอง เบอร์สองตอนนี้ ลำทองเหลืองมันราคาขึ้นครับ ตอนนี้ช่างทินขายอยู่ที่ หกพันหกร้อย บาทนะครับสำหรับลำเหล็กนะครับ ลำสแตนเลส หกพันเก้าร้อย บาทครับ สำหรับเบอร์สองนะครับก็เป็นเกลียวทองเหลืองอย่างดีนะครับ เกลียวทองเหลืองอย่างดีนะครับราคาก็ พันอัพเกือบ สองพัน นะครับแค่แค่ไส้ทองเหลืองนะครับ สิบสองเกลียวนะครับ ช่างก็จัดเกลียวอย่างดีมาให้เลยนะครับ เพื่อความแม่นความแรงนะครับ คัดสรรมาให้อย่างดีสำหรับลูกค้าช่างทินนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องคุณภาพนะครับสำหรับของช่างทินนะครับจัดเต็มให้แน่นอนครับ ก็ลายไม้ก็จะเป็นนี้นะครับไม้ประดู่เหมือนเดิมนะครับ ไม้อื่นไม่มีนะครับ หายากนะครับแค่ไม้ประดู่นี่ก็ ก็จะหามาได้นะครับ ก็จะเป็นทรงสตีเฟนมีแก้มนะครับ ทรงสตีเฟนมีแก้มส่วนตัวนี้จะเป็นตัวแปดมิล ลำสแตนเลส แปดมิลลำสแตนเลสขายอยู่ที่ ห้าพันสองร้อย บาท ห้าพันสองร้อย บาทรวมส่งเก็บปลายทาง ส่วนลำเหล็ก ขายอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทลำเหล็กนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้แหละครับแล้วก็มาใส่ท้ายนี้ เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นแบบมีแก้มครับราคาไม่ต่างกันครับมีแก้มกับไม่มีแก้มครับราคาเท่ากัน ในส่วนของพันท้ายนะครับ วันนี้ก็จะมา รีวิวยิงให้ดูอยู่นะครับ สำหรับ แต่ละ ลูกว่าเป็นแบบไหนนะครับ มารีวิวยิงให้ดู ก็ ระยะความไกลก็นู่นแหละครับคันเทนานู่นประมาณยี่สิบเมตร ช่างยังไม่ได้ตั้งเป้านะครับ จะไปจัดการให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูนะครับ ก็ ดูงานนะครับงานช่างทิน เก็บรายละเอียดมาให้ครับเรียบร้อยหมดนะครับ สวยครับ ทุกตัวเลย งานฝีมือครับรับประกันสินค้านะครับสามเดือนมีปัญหา ส่งกลับมาซ่อมฟรีได้หรือว่า ถ้าเล็กๆน้อยๆช่างก็มีคลิปวิดีโอการแก้ไข ไปให้นะครับแต่ส่วนมากก็ไม่ค่อยมีปัญหาหรอกครับ จะมีปัญหาก็แค่ลมหมดแล้วลูกค้าไปยิง ยิงเล่นนะครับ ทำให้แกนวาล์วพังนะครับ พวกโอลิงแกนวาล์วข้างในมันพัง ก็อย่าไปยิงเล่นนะครับลมหมดก็ลูกค้าก็ มันอ่อนก็เติมเลยนะครับ ดูในคู่มือได้ครับแถมไม่ให้นะครับว่าเติมถึงไหนถึงไหนหมดนะครับ ในตัวของถังลมถังลม แปดมิลยาวห้าสิบนะครับ ส่วนถังลมเบอร์สองยาวสี่สิบห้านะครับ สูบหนึ่งครั้งยิงได้ยี่สิบนัดเหมือนกันนะครับ ทั้งสองแบบเลยทั้งแปดมิลทั้งเบอร์สอง ประมาณยี่สิบนัดนะครับแรงๆนะครับ ส่วนเลยยี่สิบนัดไป ลมมันก็จะอ่อนนะครับมันก็จะตกตกลงไปเรื่อยๆ ก็เกินยี่สิบนัดไปก็ควรสูบได้แล้วนะครับอย่าปล่อยให้ลมมันหมดถังนะครับ ขึ้นลำง่ายนะครับของช่างทินนะครับ ขึ้นลำง่ายครับ นี่ครับ ขึ้นลำง่ายๆเลย งานสวยๆเนียนๆเอามาให้ดูกัน ก็ต่อไปจะ รีวิวการยิงนะครับ เดี๋ยวรีวิวยิงให้ดูครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปตั้งเป้าก่อนครับ อ่ะครับก็ จะมารีวิวการยิงนะครับ ระยะนี้ ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เมตรนะครับ ประมาณยี่สิบเมตรเกือบถึงสามสิบนะครับ ไกลพอสมควรอยู่นะครับ ก็จะมารีวิว แปดมิลก่อนนะครับ ตัวแปดมิล ลำสแตนเลสนะครับของช่างทินนะครับ ลมอยู่ที่เต็มนะครับ ลมเต็มนะครับ ตรงนี้จะเป็นที่ ป้อนลูกนะครับ นี่ครับ จะมีแม่เหล็กนะครับอยู่ข้างในนะครับลูกไม่หล่นไม่ร่วงนะครับ ก็ใส่ลูกเข้าไปเลยครับ เข้าไปในรูแม่เหล็กก็จะดูดไว้นะครับ ลูกไม่ร่วงนะครับ มีแม่เหล็กนะครับ ก็เริ่มเลยนะครับวิธีการขึ้นลำนะครับจับอย่างนี้นะครับ จับอย่างนี้นะครับ ล็อกแล้วครับ เล็งครับ ระยะนี้นะครับ สามสิบเมตร เฉียดนะครับ ป้อนลูกเข้าไปนะครับ ปิดแกนป้อนลูกนะครับ ขึ้นลำ เล็งเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ตรงกลางนะครับ ตัวนี้เป็นแปดมิล แรงครับ บอกเลยว่าแรงมาก ต่อไปนะครับจะเป็นเบอร์สองครับ จะเป็นตัวนี้ครับเบอร์สอง ลำเหล็กนะครับ ป้อนลูกตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นลูกเบอร์สองนะครับจะเป็นลูกตะกั่วนะครับน้ำหนักสิบแปดเกรนนะครับเป็นตะกั่วนิ่มนะครับช่างทินตอกเองนะครับ ข้อดีของตะกั่วนิ่มก็คือ หนึ่ง มันกินนะครับกินเกลียวลำกล้องนะครับเป็นร่องสวยกว่าลูกแข็งนะครับ แล้วก็ความแม่นก็จะแม่นกว่านะครับแม่นกว่าลูกแบบ แบบแข็งนะครับอันนี้จะเป็นตะกั่วนิ่มนะครับ แล้วก็ ลำกล้องนะครับเกลียวลำกล้องก็จะไม่สึกง่ายนะครับถ้าเป็นตะกั่วนิ่มนะครับ แนะนำนะครับให้ใช้เป็นตะกั่วนิ่มนะครับ ก็ป้อนลูกก็วางเข้าเลยนะครับ ดันแกนป้อนลูกเข้าไปนะครับ ขึ้นลำครับ เล็งเลยครับ เรียบร้อยครับ เอาอีกลูกหนึ่งครับ อ่าเอาอีกตัวหนึ่งดีกว่า อันนี้จะเป็นลำสแตนเลสเบอร์สอง ทดสอบ ทดสอบจริงนะครับ ข้างในจะเป็นเกลียวทองเหลืองสิบสองเกลียวนะครับดันแกนป้อนลูกเข้าไปให้สุดนะครับมีโอริงข้างในครับลมไม่รั่วนะครับ เล็งเลยครับ เรียบร้อยครับ ตัวนี้จะเป็นเบอร์สองลำสแตนเลสนะครับ แนะนำให้ติดกล้องนะครับเบอร์สองหรือใครชำนาญแล้วก็ยิงตาเปล่าได้นะครับ แต่ก็ถ้าแนะนำก็แนะนำให้ติดกล้องนะครับสะดวกง่ายต่อการยิงนะครับ แต่ถ้าใครระดับฝีมือแล้วก็ ตาเปล่าเลยครับ เบาสะดวกพกง่าย เบอร์สองครับแนะนำครับ อย่างแม่นนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งครับเป็นเบอร์สองเหมือนกันครับลำเหล็ก ส่งลูกค้าหมดนะครับ ที่เอามารีวิวนี่ครับ มือต้องนิ่งนะครับ เรียบร้อยครับ เบอร์สองอย่างแม่นครับ วิธีการเล็งก็นี่ครับ ตรงกลางรางจับกล้องเลยนะครับ ก็จะมีศูนย์หน้าไปให้นะครับ เป็นจุดศูนย์หน้านะครับ เล็งตรงกลางรางจับกล้องนี่ครับ ตรงกลางนี้ ระหว่างกลาง เล็งไปใส่ศูนย์หน้านะครับ แต่ต้องนิ่งนะครับ มือ อันนี้ก็ลมแรงด้วยนะครับ เดี๋ยวยิงให้ดูอีกหนึ่งนัดครับ ใส่เข้าไปครับ ดันแกนป้อนลูกเข้าไปให้สุดครับ ขึ้นลำ แล้วก็เล็ง เรียบร้อยครับ ไงครับ เบอร์สองอย่างแม่นครับ ใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับ ราคาก็เป็นกันเองนะครับ เพราะว่าเกลียวทองเหลืองมันเป็นเกลียวทองเหลืองอย่างดีนะครับ ที่ช่างคัดมาให้นะครับ มันแพงเพราะเกลียวทองเหลืองนี่แหละครับ ถ้าเกลียวไม่ดีมันก็ไม่แม่นครับ อันนี้เป็นเกลียวอย่างดีนะครับ ราคาพันห้าพันหก สิบสองเกลียวครับ ยาวเจ็ดสิบเซน สำหรับใครต้องการความแม่นก็ แนะนำเบอร์สองนะครับ ยิงนกยิงกระรอก ยิงไก่ ไก่ป่า ยิงตัวเงินตัวทองนี่สบายครับ เอาอยู่ครับ มีรีวิวให้ดูนะครับ เดี๋ยวช่างทินขึ้นให้นะครับ รีวิวที่ลูกค้าเอาไปใช้งานแล้วถ่ายรูปมาให้ดูครับ อีกหนึ่งนัดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกท้ายหนึ่งอีกตัวหนึ่งครับ เบอร์สอง อันนี้ไม่รู้ว่าจะโดนไหมครับ ลมแรงมากครับตอนนี้ เรียบร้อยครับ ตัวสุดท้ายนะครับ เบอร์สองแนะนำนะครับ ระยะนี้นะครับ ยี่สิบถึงสามสิบ เมตรเอาอยู่นะครับ อันนี้ช่างทินยิงด้วยตาเปล่านะครับ แต่ถ้าติดกล้องนะครับ ก็จะได้ไกลกว่านี้อีกครับ แต่ผมว่าระยะนี้ก็ไกลมากแล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะขึ้นรูปปืนสวยๆให้ดูนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยววันหน้าวันใหม่ มีโอกาสถ่ายให้ดูอีกก็ ช่างก็จะมายิงให้ดูอีกนะครับ ตอนนี้เป้าก็ล้มหมดแล้วนะครับ
โอเคครับ สวัสดีครับ สนใจติดต่อได้นะครับ เดี๋ยวขึ้นให้นะครับ ไลน์ ไอ ดี ตามนี้เลยนะครับ เบอร์โทรก็ตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวขึ้นให้ครับผม